สวัสดีครับ ผมต้าวหยองยุคนเดชระเบียบวาทะศิลป์ครับ คลิปนี้อาจสร้างความแปลกใจให้กับพี่น้องชาวหมอลำพอสมควรครับ เพราะคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และการผนึกกำลังของสองวงการเข้าด้วยกัน ระหว่างวงการหมอลำและวงการนางงาม ซึ่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ได้จับมือร่วมกับหมอลำระเบียบวาทะศิลป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ข่าวดีกว่านั้นคือ เปิดศักราชใหม่ก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 อย่างเป็นทางการกับ Miss Grand Thailand 10 Year Anniversary และสงกรานต์หรรษาเมษายนนี้ Miss Grand Thailand 2022 เขาจะมาเปิดความยิ่งใหญ่อลังการที่ภาคอีสาน จังหวัดขอนแก่นบ้านเฮานะครับพี่น้อง โดยอีเวนต์รอบ Final Show คือวันที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2565 แต่พิเศษมากกว่านั้นที่ Miss Grand Thailand ไม่เคยมี และไม่เคยทำมาก่อน คือปีนี้จะมีการคัดเลือกสาวงามพร้อมใช้ เพื่อมาดำรงตำแหน่ง Miss Grand หมอลำ Rising Star และจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนางเอกคนต่อไปของหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ทันที นี่จะเป็นโอกาสครั้งสำคัญของ Miss Grand Thailand 2022 ที่จะได้รับโอกาสร่วมงานกับหมอลำมหาชน ที่ก่อตั้งมายาวนานกว่า 58 ปี มาพร้อมกับคิวงานแน่นตลอดทั้งปี เปิดประสบการณ์ทำงานครั้งใหม่ ร้อง รำ เต้น เล่นตลก พร้อมร่วมการแสดงบนเวทีสุดอลังการ และจัดเต็มในแต่ละงานของเรา อย่าลืมนะครับศักราชนี้มิสแกรนด์จังหวัดไหนจะได้เป็นมิสแกรนด์หมอลำ Rising Star และร่วมงานกับหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ต้องติดตาม ห้ามพลาดกับการแข่งขัน Miss Grand Thailand 2022 เมษายนนี้ขอบคุณครับ
เรือเมตตา อ่อนบุญผลาคำสู่มุสา
ขอเสียงปรบ